เป็นมันทอดแผ่นแบบที่ไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ ก็จะแปลกใหม่นะ แล้วก็น่าจะทำให้เป็นจุดขายที่ดี ไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันหอมมาก โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนละกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้มาตามคำขอแล้วค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำมันฝรั่งแผ่นรสโนริสาหร่ายค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ออกแนวกึ่ง clean นิดๆนะคะ คือมันจะไม่ clean แค่เราใช้น้ำมันทอดเท่านั้นเองนะ แต่ว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่ผงปรุงรสทุกชนิดนะคะทำให้มันมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากๆ แตกต่างมากๆ คือเพื่อนๆ ถ้าเกิดได้ลองทำทานเองแล้ว หรือว่าลองไปหาซื้อประเภทที่แบบเป็นมันอาลูที่ไม่ได้ปรุงเลยแบบนี้มานะคะ เพื่อนๆจะติดใจจนแบบไปซื้อพวกมันที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อไม่ได้เลยอะ่ะ คือมันจะรู้สึกว่าอันนี้กินแล้วมัน fresh มันสดชื่นจริงๆนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันดับแรกนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นมันฝรั่งพันอารูครับเราสั่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูครับ วันนี้เราใช้เป็นน้ำส้มสายชูหมักข้าวนะครับ หลังจากที่เรารู้ส่วนผสมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำการปอกมันฝรั่งกันเลยครับ วิธีการปอกมันฝรั่งก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ ฝานออกได้เลยครับ อันนี้มันเสียเยอะเนาะเดี๋ยวเราตัดทิ้งครับ ลูกนี้ไม่มีเสียนะครับ ก็แช่น้ำไว้ก่อนครับ วันนี้เราก็ใช้มันฝรั่ง2กิโลเหมือนเดิมนะครับ นี่คือมันฝรั่งของเรานะครับ ที่เราทำการปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับจอกเนียนๆใสๆนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรามาทำการฝานออกมาเป็นแผ่นๆนะครับ ใครจะใช้มีด2คมก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นตัวขูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นตัวขูดให้ดูนะครับ ว่ามันจะง่ายกว่ามีด2คมหรือเปล่า วิธีการหั่นครับ ก็หยิบมันฝรั่งของเราครับ ที่ปอกเปลือกแช่น้ำมาไว้แล้วนะครับ ก็ทำการขูดครับ ขูดลงไปเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตรงส่วนหัวขูดลงไปนะครับ อย่าใช้ส่วนยาวอย่างนี้นะ ถึงแผ่นมันจะออกมายาวก็จริง แต่ว่าเวลาเราไปทอดแล้วมันจะโค้งงอนะครับ มันจะไม่สวยนะ เราใช้เป็นส่วนหัวนะครับ ขูดลงไปเลยครับ แล้วก็เวลาขูดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้มันคมนะครับ ทีนี้เรามาดูแผ่นนะครับ ที่เราขูดออกมาก็ลักษณะบางครับ ใช้ได้ครับ ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้เราก็ทำการขูดให้เสร็จเลยนะครับ ถึงขั้นตอนปลายๆเนี่ยค่อยๆขูดนะครับ อย่าออกแรงกดนะครับ แค่ดันให้มันเฉือนลงไปนะครับ ระวังบาดมือนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็ไปฝานส่วนที่เหลือออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ 2 กิโลนี้ได้ออกมาประมาณนี้ เราใช้เวลาฝานไม่ถึง 10 นาทีครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราทำการล้างมันฝรั่งตัวนี้นะครับ ทยอยใส่เลยครับ ที่เราต้องล้างก่อนเพราะว่าเราจะได้เอาคราบแป้งนะครับ ตัวแป้งที่อยู่ในตัวมันฝรั่งครับ ออกไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าตัวกะละมังเราจะมีคราบสีขาวๆนะครับนี่คือตัวแป้งที่ออกมาจากมันฝรั่งนะครับให้เราทำการล้างให้สะอาดครับพยายามเบามือที่สุดนะครับแล้วก็เกลี่ยๆให้ออกมากระจายทั่วทุกแผ่นนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยเราฝานออกมาครับก็จะเป็นแผ่นเรียงสวยอย่างนี้เลยนะครับให้เราทำการล้างครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำที่เราใช้ล้างมันจะเริ่มขุ่นๆนะครับวิธีการล้างก็คือคว้านลงไปข้างล่างแล้วก็มากระจายแผ่นครับกระจายแผ่นให้อยู่ในน้ำนะ หลังจากที่เราล้างไปแล้วนะครับอันนี้คือรอบแรกนะ ก็ทำการซาวน้ำออกครับ เทน้ำออกได้เลยนะครับ นี่คือมันฝรั่งที่เราล้างครับรอบแรกนะและเพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่าน้ำ ขุ่นขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาล้างน้ำรอบที่2กันเลยนะครับล้างแค่2น้ำก็พอครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปแช่ในน้ำส้มอีกนะครับ ใส่น้ำลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล้างเหมือนเดิมครับ ระวังนะครับเวลาล้างก็อย่าแรงมากนะครับเดี๋ยวแผ่นมันฝรั่งของเราจะหักนะครับเดี๋ยวเวลาทอดมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ
Okay.
โอเคครับหลังจากที่เราล้างรอบที่2เสร็จแล้วนะครับก็รินน้ำออกครับคือน้ำที่2ที่เราล้างออกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าน้ำจะขุ่นน้อยกว่ารอบแรกเนาะแต่ไม่เป็นไรครับเราล้างแค่2น้ำพอนะแต่ขั้นตอนต่อไปครับให้เราเตรียมน้ำมาครับอันนี้คือน้ำเปล่าอีก1กระมังนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่น้ำส้มสายชูครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับน้ำกับน้ำส้มสายชูมันเข้ากันง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีลักษณะเป็นของเหลวเหมือนกันเนาะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆนะครับทีนี้เราก็เอามันฝรั่งของเราครับที่เราทำการล้างไว้เมื่อกี้นะครับลงมาแช่ครับระหว่างแช่เราก็กระจายแผ่นนะครับ นี่นะครับพอเราหยิบขึ้นมาแผ่นมันฝรั่งติดกันอยู่นะครับให้เรามากระจายครับวิธีการนี้มันก็จะช่วยให้มันฝรั่งของเรานะครับแช่ทั่วถึงกันทุกแผ่นนะครับทุกด้านเลยเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราทำการแช่มันฝรั่งทิ้งไว้เลยครับประมาณ10นาทีนะครับแล้วก็พยายามกดๆให้มันจมๆลงหน่อยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าจะไม่ค่อยมีแผ่นแบบเกาะกันเป็นก้อนๆเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะชั้นเป็นซ้อนๆอย่างนี้นะครับมันจะกระจายไปกันครับโอเคครับเดี๋ยวอีก10นาทีเรามาเจอกันครับ นี่คือมันฝรั่งที่เราทำการแช่ในน้ำผสมน้ำส้มสายชูแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราทำการนำแผ่นมันฝรั่งของเราครับออกมาผึ่งครับ หลังจากที่เราทำการผึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับเอาละครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทอดนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับจำนวน1ลิตรนะครับใส่น้ำมันลงไปตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะครับเสร็จแล้วให้เรานำมันฝรั่งมา1แผ่นครับนำมาเทสนะครับอันนี้คือมันฝรั่งเปล่าๆที่เรารอให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาเทสครับ ถ้าเกิดจุ่มลงไปแล้วลอยขึ้นอย่างนี้คือโอเคใช้ได้นะครับเราก็ทำการนำแผ่นมันฝรั่งแผ่นต่อๆไปครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ให้เราทำการทอดทีละน้อยๆพอนะครับหลังจากที่เราทอดเราไปได้สักพักแผ่นมันฝรั่งทุกแผ่นลอยขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการเกลี่ยครับแผ่นไหนที่มันติดกันให้เราเกลี่ยออกครับ ให้เราทำการทอดไปเรื่อยๆครับคอยพลิกกลับด้านนะครับจนกว่าจะไม่ค่อยมีฟองขึ้นนะครับถ้าเกิดไม่มีฟองขึ้นออกมาแล้วก็คือใช้ได้แล้วครับแต่ว่าอันนี้มันเริ่มดำนะเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นได้เลยครับตัวมันฝรั่งที่เราทอดนะครับมันจะมีความร้อนแฝงอยู่ในตัวแผ่นมันฝรั่งนะครับมันจะขึ้นมาแดงต่อข้างบนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทอดส่วนที่เหลือให้หมดก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
เอาละค่ะ และนี่ก็คือมันฝรั่งที่เราได้ทอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องใช้มันพันธุ์อาลูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นมันพันธุ์อื่น เราไม่รับประกันนะว่าทอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้ผลดีอย่างนี้หรือเปล่านะ ซึ่งต้องแอบกระซิบนิดนึงว่าส่วนใหญ่มันจะไหม้ง่ายนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ เราใช้เครื่องมือในการสไลด์เนี่ยต่างไปนะคะ คือคราวที่แล้วเราใช้มีดสองคมฝานๆเอาเนาะ แต่ว่าคราวนี้เราใช้เครื่องช่วยฝานนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นที่ค่อนข้างจะบางมากๆเลย บางๆคือเอาตรงๆนะในความรู้สึกเรามันบางเกินไปนะคะโอเค แต่ว่ามันทุ่นแรงดีนะ เพราะว่ามันพอทำด้วยเครื่องมันก็เสร็จเร็วนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือมันบางมาก ตอนทอดก็ยิ่งต้องระวังไปกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ตากล้องยังไม่ได้ลองชิมนะว่าแล้วมันจะต่างจากตอนที่ใช้มีดสองคมในการฝานมันยังไงบ้างนะคะ เอาไว้เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมาชิมให้ฟัง แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าแตกต่างอย่างไรเนาะอย่างที่บอกว่ามันอารูในเซตนี้ที่เราทำเราจะทำกึ่งคลีนนะคะ ก็คือจะเป็นกึ่งอาหารคลีน โอเค มันอาจจะไม่คลีนที่เราใช้น้ำมันทอดนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันคลีนที่แท้ทรูก็เอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันละกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะคลีนตรงที่ว่าเราไม่ได้ปรุงเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่ใดๆทั้งสิ้นเนาะก็ request มานะคะว่าอยากจะให้ทำเป็นรสชาติอื่นๆให้ดูบ้างนะคะ มีคนถามมาเหมือนกันว่าใส่พวกผงชีสหรือว่าผงปาปริก้าได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะพาให้มันฝรั่งของเราชื้นง่ายขึ้นนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะ
Okay.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาโรยด้วยสาหร่ายที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีขายตามห้างทั่วไปเนาะ
อันนี้คือสาหร่ายนะครับที่เราทำการแกะออกจากถุงแล้วเนาะก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นก็ไปสับเอาก็ได้
หรือไม่ก็บีบในถุงเนี่ยครับให้มันเละเอาก็ได้นะ
โอเคก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมปั่นกันเลย
เอาละครับหลังจากที่เราใส่ถุงเราก็ปั่น โทษทีลืมเปิดไฟ
อะไรของเชฟเนี่ย
โอเคครับเรียบร้อยนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นผงแต่ไม่ถึงกับละเอียดมากนะทีนี้มาถึงขั้นตอนในการปรุงนะครับแล้วเวลาปรุงนี้เราจะใส่แค่ทีละนิดพอนะครับ ประมาณนี้พอก่อนเนาะเสร็จแล้วครับสาหร่ายของเรานะครับโปรยๆลงไปประมาณนี้นะครับเนื่องจากรอบนี้นะครับเราทำเป็นแผ่นบางมากเลยนะแบบบางๆเราจะขออนุญาตไม่เขย่านะครับเราขออนุญาตคลุกแทนนะครับวิธีการคลุกก็คือกวาดมือลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ พยายามเบามือนะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ยโกยๆขึ้นมาครับแล้วก็มาเติมสาหร่ายเพิ่มครับ
ถ้าจะให้ดีนะทำตอนที่หลังจากทอดขึ้นมาใหม่ๆนะคะไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ควรจะคลุกเลยนะคะมันก็จะติดตัวของมันฝรั่งได้ดีกว่านี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะถ้าอันไหนมันแบบมีความชื้นอยู่บ้างนะยังมีน้ำมันหลงเหลืออยู่มันก็จะติดได้ดีแบบนี้เลยนะคะนี่เนาะนี่ทั้งหมดเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคือกลิ่นนี่หอมมากเลยตอนนี้ชิมเลยดีกว่าอดไม่ไหวมันหอมมากตอนแรกกะว่าเดี๋ยวใส่กล่องให้เพื่อนๆดูก่อนแต่มันไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมค่ะมันหอมมากโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนละกันนะคะสักหนึ่งชิ้นค่ะ1 2 3หอมมากอ่ะ คือคุณเคยกินรสโนริสาหร่ายของยี่ห้อดังไหมมันหอมแบบนั้นแต่หอมมากกว่าเพราะว่าเราใส่แบบใส่สาหร่ายค่อนข้างจะเยอะกว่าเนาะมันหอมกว่ามากนะคะเป็นอะไรที่แบบเอาอีกแล้วว่าฉันไปซื้อกินไม่ได้อีกแล้วทีนี้ก็ต้องมานั่งทำกินเองอีกแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเขาอ่ะมันไม่ได้สาหร่ายเยอะอย่างเงี้ย โอเคเลยทีนี้เวลาเราจะเอาไปขายนะคะเราก็จะไปหาซื้อแก้วแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าแก้วโอ่งนะคะกี่ออนคะเนี่ยอันนี้
32 ออนซ์ครับ
32 ออนนะ ถ้าเกิดทำกินเองก็พยายามยัดเข้าไปทุกซอกทุกมุมแต่ถ้าเกิดทำขายก็ไม่ต้องก็ได้ <laughs> โป่งๆไว้จะได้ดูมันได้เยอะ นี่ใส่แบบนี้เลยเราจะเห็นได้เลยนะว่าเรามีสาหร่ายเนี่ยเกาะอยู่เยอะมากเลยนะคะนะเห็นปะโอ้โหแล้วคือมันหอมมากเลยอะเวลาแบบสาหร่ายเพิ่งปั่นใหม่ๆอย่างเงี้ยโอเคทีนี้เราก็ไปหาฝามาปิดนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับมันฝรั่งแผ่นทอดรสโนริสาหร่ายค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนาะคือเอาตรงๆนะมันจะไม่เหมือนกับมันฝรั่งแผ่นที่ขายตามร้านสะดวกซื้อเลยอะ่ะบอกไม่ถูกอะ่ะถึงคุณจะไม่ใช่สายคลีนนะอย่างตากล้องก็ไม่ใช่สายคลีนนะคะไม่ใช่คนกินคลีนนะคะแต่ว่าพอมาทานแล้วคือติดใจมากคือตอนนี้ไปซื้อพวกมันฝรั่งเป็นถุงตามร้านสะดวกซื้อกินไม่ได้ละเพราะว่าติดแบบนี้แล้วนะคะคือมันไม่ปรุงด้วยผงปรุงรสใดๆเลยอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าทานแล้วมันสดชื่นแล้วก็ทานได้เรื่อยๆนะคะไม่เค็มลิ้นไม่ชาลิ้นใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปทำขายนะคะเราจะใส่รายละเอียดต้นทุนเอาไว้ให้ข้างใต้คลิปนะแต่ว่าสรุปแล้วเราใช้ต้นทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ต้นทุนรวมเลยนะครับ จะอยู่ที่ 91 บาท 62 สตางค์ครับ
เราทำออกมาได้กี่กล่องคะ
ทำออกมาแล้วได้ 7 กล่องครับ เพราะว่ารอบนี้เราใช้เป็นกล่องใหญ่นะ น้ำหนักเลยเพิ่มขึ้นมากด้วยครับ
คราวที่แล้วเราจะใช้เป็นกล่องเล็กนะคะแต่ว่ารอบนี้เราใช้แบบนี้เลยบิ๊กเบิ้มนี้เลยนะคะซึ่งกล่องบิ๊กเบิ้มขนาดนี้เนี่ยต้นทุนอยู่ที่กล่องละกี่บาทคะ
13 บาท 8 สตางค์ครับ
โอ้โห 13 บาทคุณพระเนี่ยถ้าคุณเอาถุงเนี้ยนะอันนี้คือกล่องละ75 กรัมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเพื่อนๆวิ่งไปร้านสะดวกซื้อตอนนี้เลยนะคะแล้วกลับมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะว่าไอ้75 กรัมเนี่ยถ้าเกิดซื้อตามร้านสะดวกซื้อจะถุงละกี่บาทนะคะคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ต้นทุนของเราอยู่ที่13 บาทยังไม่รวมภาชนะนะคะภาชนะเนี่ยอยู่ประมาณ2 บาทไม่รวมค่าจิปาถะอื่นๆนะคะรวมถึงน้ำมันด้วยนะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันใช้ได้หลายรอบมากๆเลยเราว่ามันไม่ได้แพงหรอกเพราะว่าน้ำมันมันไม่ได้เปลี่ยนสีเลยนะคะมันไม่เหมือนทอดหมูทอดไก่ที่แบบอาจจะทอดแค่ไม่กี่รอบมันก็ต้องทิ้งแล้วแต่ไอตัวเนี้ยเอาตรงๆนั้นเราว่าทอดได้แบบหลายสิบรอบมากอะนะคะพอหารออกมายังไงมันก็คงจะไม่แค่ไม่กี่บาทหรอกนะคะ
ก็น้ำมันลิตรหนึ่งอย่างที่บอกครับไม่พร่องเลย
ไม่พร่องเลยแม้แต่น้อยอะเนาะคือแบบถ้าให้บวกนะเราว่ามันก็ที่หายไปไม่ถึง5 บาทนะต่อมัน2 กิโลเนี่ยใช้น้ำมันไม่น่าถึง5 บาทหรอกนะคะใครอยากจะบวกค่าน้ำมันก็บวกเพิ่มเองได้เลยเนาะสมมุติว่ารวมค่ากล่องรวมเป็น15 บาทเพื่อนๆจะสามารถขายได้ตั้งแต่30 บาทขึ้นไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็อย่าลืมบวกค่าแรงของเราลงไปด้วยนะเพราะว่ามันต้องค่อยๆทอดใจเย็นๆนะคะก็ไปบวกค่าแรงกันเอาเองละกันเนาะ30 35 40เราว่าขายได้นะคะไม่น่าเกลียดนะเพราะว่ามันเยอะมากนะคะแล้วก็ใครทำขายนะก็แนะนำว่าให้เอาไปโพสต์ขายตามแฟนเพจของตัวเองก็ได้นะคะสร้างแฟนเพจขึ้นมานะว่าแบบเป็นมันทอดแผ่นแบบที่ไม่ปรุงอะไรเลยนะคะก็จะแปลกใหม่นะแล้วก็น่าจะทำให้เป็นจุดขายที่ดีที่ทำให้ขายได้ดีนั่นเองนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เพื่อนๆจะสามารถเอาไปทำรับประทานเองก็ได้หรือว่าจะทำขายก็ได้เช่นกันนะข้อดีก็คือมันเก็บไว้ได้ค่อนข้างนานนะคะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำคลิปให้ดูแล้วเนาะว่าผ่านไปประมาณ10 วันแล้วเนี่ยมันก็ยังกรอบอยู่เลยแล้วคือรสชาติไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อมน้ำมันมากขึ้นใดๆเลยนะคะใครยังไม่ดูคลิปที่ว่ามันฝรั่งทอดเก็บไว้ได้กี่วันให้ย้อนไปดูคลิปเก่านะเพราะว่าเราจะมีจับมันให้ดูเลยว่ามือไม่ได้มันด้วยนะคะมันนี้มันไม่ค่อยอมน้ำมันนะกินแล้วไม่เลี่ยนเลยค่ะและสำหรับใครที่เอาไปทำขายนะคะสามารถตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอารูปไปโพสต์ไว้ให้นะอนุญาตให้เพื่อนๆเอารูปที่เราโพสต์ไว้นะคะเซฟแล้วก็เอาไปโพสต์ขายต่อได้เลยนะคะไม่ว่าจะโพสต์ขายที่ Facebook Fanpage ของเพื่อนๆเองก็ได้หรือว่าจะไปขายตามพวกแอปส่งอาหารเช่น GrabFood Line Man Food Panda ก็ได้เช่นกันค่ะและถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ